สวัสดีค่ะแล้วแม่เมิงกลาบาะไรใช่ที่กันนี้ดิฉันดูท้ายสระฉีคันเลเวลาาวันสระอเทกับปีน่าดาราสระอ่ะเป้าแทบป่งลีดิวดิฉัอดูอุดาปีลีลาจ้ามเมสาระอ่ะอ่านว่าอ่ะมออมามะโยอายะรออราระโสาอ่ะสระอันนีเปนปีโมโลหออ่ะ คะอีมบีโมโลมออมามะรอาอระมาระเจเฮงคาดีกออากะลอาอลากะลาปอาปะทออาทะปะทะชอาอชะนอ,อีนีชะนีมออมามะฟอไอไฟมะไฟ တာအာတပာဦးပူတပူလောအတန်ထွက်ပြေးလို့ရပါတယ်ရှင်ဟုတ်ကဲ့ပါအချိန်ရှိတယ်ဆိုလို့ရှင်တရက်ကိုနည်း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 ချင်းစီတရှယ်နဲ့တူလိုက်ပြီးလည်လာလို့ရပါတယ်ရှင်စာအုပ်လေးဆွေးဝင်စားတယ်မာယူရှင်なさいတက်တော့ပရိုဖိုင်အောက်ကညာဘက်ချန်ချင်အောင်တည်းမှာနေပြီးမိုင်လို့ရပါတယ်ရှင်စပါတီค่ะ